สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ยินดีกับท่านที่ถูกลอตเตอรี่ด้วยนะครับสำหรับลุงนั้นก็เล่นเลขสี่ไปก็ไม่ได้ถูกอะไรเลยนะครับ เรามาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับทิศทางแล้วก็ ราคาของคริปโตกันนะครับ เช้านี้นะครับคริปโตก็ร่วงลงไปนะครับ แต่ว่าในการร่วงนั้น บางตัวนั้นเขาสร้างฐานใหม่นะครับ คือสูงขึ้นมาแล้วก็ย่อลงไปนะครับ ก็เข้าใจว่าในวันถัดไปก็อาจจะมีโอกาส sideway ขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับ เหรียญคริปโตต่างๆ เราก็ควรจะดีใจไว้นิดหน่อยนะครับว่าเป็นจังหวะของการ sideway up ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละเหรียญกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ เหรียญ Luna ก่อนนะครับ ใน Time Frame Day นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้น ค่อยๆคืนกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็จะค่อยๆเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้นะครับมีการย่อตัวลงมานิดหน่อยนะครับ หลังจากที่ เมื่อวานนั้นก็บวกขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด นะครับ แล้วก็ลงไป ห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็คืออยู่ในแนวนี้มานานเหลือเกินนะครับ ก็มาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เราก็ต้องรอต่อไปนะครับ จนกว่าจะวันที่ หนึ่ง มีนานะครับ มันจะไม่ก็มีการเปลี่ยนแปลง ราคาก็อาจจะพุ่งขึ้นไปวันที่ หนึ่ง มีนานะครับ ซึ่งก็รอดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ว่าวันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะครับ ก็เหลืออีกครึ่งเดือนนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็คือว่าถ้าเกิดก็คงยังต้อง sideway ไปทางด้านข้างนะครับสำหรับตัว Luna นะครับ ยังไม่พุ่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจากสัญญาณต่างๆ ก็พร้อมที่จะพุ่งนะครับ ถ้าเราดู time frame day นี้นะครับ จังหวะต่างๆ ก็อยู่ในจังหวะที่ เหมือนจะ sideway up ขึ้นไปนะครับก็รอจังหวะของตัว linear regression นี้ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับถ้าเราดู time frame สี่ชั่วโมงล่ะจะเป็นยังไงบ้าง เข้าไปดู time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราจะเล่นในวันนี้ก็ต้องดู time frame สี่ชั่วโมงนะครับ จังหวะ time frame สี่ชั่วโมงก็บอกว่าโอ้ยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับสำหรับตัว Luna นะครับถ้าเกิดท่านจะเข้าก็เข้าได้นะครับในจังหวะนี้นะครับ ราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับดู เอ็ม เอ ซี ดี ดู อาร์ เอส ไอ แล้วก็ดูจังหวะราคานะครับ ก็พอประมาณได้ว่ามันยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ภายในวันนี้นะครับ ถัดไปนะครับเราก็จะไปดูตัว GALA แล้วกันนะครับ GALA นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ อันนี้เป็น time frame สี่ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เขาพุ่งกระฉูดขึ้นไปถึง หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ สูงสุดที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ แล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับ แต่ว่ายังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็จะค่อยๆชน linear regression เพื่อเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับก็หลังจากที่เขาร่วงลงมานานนะครับ ก็มีโอกาสที่จะค่อยๆกระเถิบกลับคืนขึ้นไปนะครับ จังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังจะชี้ขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็กำลังจะขึ้นเหนือ หกสิบ ไป เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้ก็จังหวะ sideway นะครับ ราคาก็ค่อนข้างจะ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ มาดูตัวที่เป็นดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์นะก็ดีดตัวกลับคืนขึ้นมานะครับ ฉะนั้นก็บ่งบอกว่าราคาก็จะค่อยๆติถีบตัวกลับขึ้นมานะครับ ท่านถ้าท่านที่รอลุ้นก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่ามีโอกาสที่ราคาจะกลับขึ้นไป หรือแซงที่เดิมนะครับคืนขึ้นไปในที่สุดนะครับ ทีนี้เรามาดูตัว U BTC นะครับหรือ Bitcoin นะครับ หลังจากที่เขาขึ้นไปสูงถึง แปดแสนห้าหมื่น นะครับ สูงถึง แปดแสนห้าหมื่น นะครับ จังหวะของการขึ้นเคลื่อนตัวขึ้นไปนะครับ ย่อลงมาหลังจากที่เขาขึ้นเกิน overbought นะครับ bought ก็เกินแล้วก็ย่อตัวลงมาต่ำกว่า overbought ก็ sideway ทางด้านข้างนะครับ ราคาก็ยังอยู่ที่ แปดแสน นะครับ จากตรงนี้นะครับราคาของตัว linear regression ก็ยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ อันนี้ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ time frame สี่ชั่วโมงก็บอกว่าราคาก็ยังคงจะต้อง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ time frame day ก็บอกว่าอุ้ยราคาก็ต้อง sideway up ขึ้นไปสิ จังหวะของตัว linear regression ก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ราคาก็จะเคลื่อนตัวขึ้นไปใกล้ๆ เก้าแสน นะครับ ก็จะไปที่ เก้าแสนสองหมื่น นะครับ ราคามีโอกาสขึ้นไป จาก indicator ทุกตัวยังคงเป็นจังหวะ sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway sideway up ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็มีการย่อตัวนะครับสำหรับตัว ที่ อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปชน overbought แล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่าราคาเมื่อย่อตัวลงมาเสร็จก็ หลังจากที่ ราคาลงมาต่ำกว่า Bollinger Band ตัว Linear Regression ก็จะ ค่อยๆ กระเถิบกลับขึ้นไป สวิงกลับขึ้นไป ตัวนี้ต้องรอดูจังหวะต่างๆของ ดาวโจนส์นะครับว่าเป็นมีส่วนยังไงนะครับ เราไปดูดาวโจนส์นะครับว่า เมื่อวานนี้ปิดที่เท่าไหร่นะครับ ก็ปรากฏว่าเขาปิดลบไป สี่ร้อย กว่าจุด หมายว่าราคาก็ยังคงเคลื่อนตัวไปทางด้านข้างนะครับ sideway ไปทางด้านข้างนะครับจำได้ไหมครับจากที่ pattern นะครับ pattern price pattern ของเรานะครับ มันคือจังหวะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สีเขียวสีแดงใหญ่นะครับ เมื่อราคาต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ลงมาต่ำสุด แล้วก็ขึ้นไปสูงสุด เป็นวัฏจักรเป็น infinity ไปทางขวามือนะครับ ราคาก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็คือ เมื่อเขา ย่อตัวขึ้นไปที่สูงสุดเขาก็จะ sideway ลงมาที่ต่ำสุดอยู่ในกรอบของ linear regression เมื่อราคาต่ำสุดเขาก็จะสวิงตัวขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ ทีนี้ก็จะเห็น อย่างที่ลุงเคยเรียนให้ทราบว่า เราก็จะเห็น new high นะครับพอจังหวะเขา sideway up ขึ้นไปนะครับเมื่อไรก็ตามที่หุ้นไม่ใช่ครับเป็นเป็นเหรียญคริปโต หรือว่ากราฟที่เป็นจังหวะของการ sideway up ขึ้นไปนะครับ เราก็จะเห็นว่าจังหวะเขาจะยก low ทำ new high ยก low แล้วก็ทำ new high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นจังหวะประมาณนี้นะครับ จากจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขา sideway down ลงมาจะตามตาม อาร์ เอส ไอ นะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงมีโอกาสที่จะสวิงตัวดีดกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้น ราคาของดาวโจนส์ก็จะทำ new high นะครับ ก็เราก็รอ new high ของดาวโจนส์อันนี้ก็ให้ฟังหลายๆคลิปแล้วนะครับ ว่าจังหวะของมันจะต้องเป็น new high ของดาวโจนส์ในที่สุด ถ้าดาวโจนส์ขึ้นไปที่ทำ new high ใหม่ไปที่ สาม สามหมื่นแปดพัน เซตของเราก็จะมีโอกาสไปที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตอนนี้เซตก็บวกอยู่นะครับเมื่อวานนี้นะครับ ทีนี้ก็ไปดูที่ราคาน้ำมันนะครับก็ย่อตัวลงไปนะครับ แล้วก็ราคาทองคำก็ย่อตัวลงตามนะครับในขณะที่ค่าเงิน ยู เอส ดี เนี่ยก็แข็งค่าขึ้น เงินบาทก็อ่อนค่าลงมานะครับอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ เช่นเดียวกันกับเงินเยนนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับก็อ่อนค่าไอ้อ่อนอ่อนค่าขึ้นมานะครับก็คือ เงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นไปเป็นไปตามจังหวะนะครับเพราะฉะนั้นราคาเหรียญต่างๆ ในเช้าวันนี้นะครับก็เป็นมีบางตัวก็เสมอตัวนะครับมีบางตัวก็แดงลงไปนะครับแล้วก็มีน้อยตัวที่บวกขึ้นมาอย่างเช่นตัว T R S T G T นะครับก็บวกขึ้นไปถึง ห้า บาทนะครับก็อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้าห้า บาทนะครับตัว เอส เอ็น ที นะครับ ที่เป็น ยู เอส ดี ก็มีสัญญาณบวกเข้ามานะครับแล้วก็ เอส เอ็น ที ที่เป็น เงินบาทไทยก็ยังคง อยู่ในระดับ ศูนย์จุดเก้า จังหวะต่างๆก็ sideway ขึ้นไปแล้วก็ sideway down ลงมาตามจังหวะของราคานะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ประเด็นก็คือว่า จะถ้าถ้าเราวาดนะครับถ้าเราวาดรูปนะครับก็คือ sideway มาด้านข้างแล้วก็ sideway up ขึ้นไปแล้วก็ sideway ลงมาด้านข้างแล้วก็ sideway up ขึ้นไป เดี๋ยวก็จะ sideway ลงมาด้านข้างแล้วก็ sideway up ขึ้นไปก็เป็นจังหวะ sideway up เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่านอยากจะได้กำไรท่านก็ควรจะเข้านะครับหมายความว่า เข้าตรงจุดที่ต่ำสุดนะครับแล้วก็รอจังหวะให้ sideway กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด ก็ประมาณนี้นะครับเรียนท่านทราบโดยทั่วกันประมาณนี้นะครับอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลทั้งมวลมันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของลุงเองนะครับ ก็อย่าไปอ้างอิงกับผู้ที่มีความรู้อื่นใดนะครับ อันนี้คืออ้างอิงจากของลุงเองนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับ ตัว Dogecoin นะครับ ตัว Dogecoin ที่เป็น ยู เอส ดี ก็บวกหมายความว่าตัว Dogecoin ที่เป็นเงินบาทไทยก็จะ ค่อยๆบวกขึ้นมาตามนะครับแต่ตอนนี้คือลบอยู่นะครับคือเงินดอลลาร์บวกขึ้นไปก่อน เงินไทยที่แหลกก็จะบวกขึ้นไปตามนะครับ ก็หมายว่าราคา สาม บาทก็มีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปนะครับสำหรับ Dogecoin นะครับ เจฟินนะครับเดิมทีก็บอกว่ามันจะขึ้นไปที่ สิบหก สิบเจ็ด บาท แต่ว่าตอนนี้คือมันย่อตัวลงมาแล้ว แล้วลุงก็ตั้ง จุดช้อนเอาไว้ก็คือราคา หนึ่ง สิบสอง บาทนะครับ ก็อย่าลุงก็ภาวนาว่าอย่าต่ำลงมาถึง สิบสอง บาทเลยนะครับ ก็ขอให้เขา sideway up ขึ้นไป อันนี้ลุงก็ ไม่ได้ตั้งใจที่จะกดราคาลงมานะครับสำหรับตัว เจฟิน นะครับ แต่ว่าแนวโน้มของมันนั้น บ่งบอกว่าว่ามันจะลงมาต่ำที่ หนึ่งจุดสอง ไอ้ สิบสอง บาทนะครับ ถ้าเรารอซื้อที่ สิบสอง บาทก็น่าจะรอนะครับ จังหวะเพราะจังหวะของมันนั้น sideway down ลงมานะครับ จังหวะของเขานั้นก็คือมีการเคลื่อนตัวลงมา แล้วก็พุ่งขึ้นไปแล้วก็สร้างแนวเทรดใหม่ แล้วก็พุ่งขึ้นไปแล้วก็สร้างแนวเทรดใหม่ แล้วก็ พุ่งขึ้นไปแล้วก็จะสร้างแนวเทรดใหม่ จนกระทั่งมาชนตรง สิบสอง บาท ก็จากการ sideway down ลงมาของราคา RSI แล้วก็ราคา เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะของมัน ก็อาจจะลงมาที่ สิบสอง บาท นะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบตามนี้นะครับสำหรับ เจฟิน อันนี้ Time Frame Day นะครับ แต่ว่า ถ้าเราไปดู Time Frame สี่ ชั่วโมงนะ Time Frame สี่ ชั่วโมงก็เช่นเดียวกันนะครับ จังหวะของเขาก็ sideway down ลงมา แล้วก็ตามตามแนวทางการลากเส้นคือวาดรูปไว้ของลุงนะครับเขาก็จะ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ จากจังหวะนี้เราจะเห็นตัว เอ็ม เอ ซี ดี นี้ก็ชี้กลับขึ้นไปนะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาที่จะสวนกลับขึ้นไปนะครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะของการ พักตัวแล้วก็ sideway ทางด้านข้างถึง sideway down ลงมา โดยที่ RSI ชี้ลงนะครับ เมื่อ RSI ชี้ลงราคาก็ลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จังหวะแบบนี้ท่านก็อาจจะมีสอง สองอย่างให้คิดก็คือ คิดว่าจะช้อนที่ตรงที่เท่าไหร่ คิดว่าจะช้อนตรงที่เท่าไหร่ก็ก็น่าจะช้อนตรงที่ราคามาที่ สิบสอง บาท ตามที่ลุงได้คาดการเอาไว้ ลุงก็เรียนให้ท่านทราบคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ราคาก็รอที่ สิบสอง บาท แต่ว่าถ้าอีกวิธีหนึ่งก็คือว่า มันอาจจะสวิงกลับขึ้นไป ถ้าเกิดท่าน ที่ซื้อไว้แล้วหรือทนซื้อเอาไว้แล้วก็ทนถือต่อไปนะครับ เป็นนักลงทุนต้องมีความอดทนนะครับ ฉะนั้นเราต้องมั่นใจว่าเราซื้อได้ถูกทิศทาง เราก็รอจังหวะถัดไป ตัวนี้ก็มีเมติกที่บวกอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็อยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทนะครับ IOST สำหรับตัวดอลลาร์ก็ยังคงบวกนะครับ ก็มีโอกาสที่จะสวิงกลับขึ้นไป และ IOST ที่เป็นค่าเงินบาทก็จะไปที่ ราคาก็จะ swing up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ราคาก็มันเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ จังหวะก็เป็นไปตามแนวโน้มนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาก็ยังคงทรงตัวอยู่ที่ สาม ศูนย์จุดสามเจ็ด แต่ตอนนี้นี่เป็น time frame day นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือว่า จังหวะที่เราเห็นเขาจะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ทีนี้ราคาก็จะไม่น้อยนะครับ ราคาเขาก็จะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับทุกคนครับ เห็นได้จาก การเคลื่อนตัวของราคาเดิมทีนั้น ตัวเส้น linear regression นั้นสูงสุดที่ ศูนย์จุด จุดสี่ศูนย์ นะครับก็ลุงก็เคยตั้งขายเอาไว้ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ แต่พอมาจังหวะนี้ราคามันเพิ่มขึ้นไปนะครับมีโอกาสที่ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วก็จังหวะ sideway ไปทางด้านข้าง แล้วก็มี อ่า bear bearish divergence นะครับมี bearish divergence สองครั้งติดติดกัน ก็หมายความว่าราคาก็อาจจะย้อนศรพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับเราก็ลุ้นกันต่อไปนะครับว่าตัวราคาต่ำๆแบบ IOST นี้ก็จะมีโอกาสที่จะค่อยๆถีบตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ ขยับตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ลุงก็ ซื้อไว้ที่ ศูนย์จุดสามแปด นะครับ ก็คือตอนนี้ลุงก็ยังขาดทุนอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูในจังหวะของการเคลื่อนตัวก็ มีโอกาสที่จะทำกำไรให้กับลุงในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ลุงก็แค่ดูแล้วก็ติดตามทิศทาง แล้วก็ชื่นอกชื่นใจในการที่ราคานั้น sideway ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือ time frame one day แต่ถ้าดูให้ชื่นใจอีกทีก็ดู time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงก็ยังคง sideway ด้านข้างถึงราคาก็บวกบวกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จังหวะราคาก็จะ ใกล้ขึ้นไปที่ตัว overbought นะครับ จากเดิมที่ใกล้ขึ้นไปใกล้ overbought เขาก็ sideway down ลงมา แล้วก็ค่อยๆขยับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นจากจุดนี้เราก็คาดการณ์ได้ว่าเขาก็จะ sideway ขึ้นมาแล้วก็ ย่อตัวแล้วก็ sideway ขึ้นไป แล้วก็ sideway ขึ้นไป แล้วก็ค่อยๆ ขยับราคาขึ้นไป ก็จะไปที่ ศูนย์จุดสี่สอง ศูนย์จุด สี่ห้า ในที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เพราะว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี นั้นก็ยังคงชี้ขึ้น แล้วก็ ลงมาแล้วก็อาจจะชี้ขึ้นไป แล้วก็ชี้ลงมาแล้วก็ชี้ขึ้นไป สุดท้ายมันก็จะค่อยๆดิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไต่ระดับขึ้นไปนะครับ ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ลุงก็คิดเอาเป็นจังหวะมันค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ เราก็รอกันต่อไปนะครับท่านนักลงทุนครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เราก็ มีความยินดีที่จะนำเสนอ ยู เอส ดี นะครับว่าเขาบวกนำขึ้นไปก่อนเขาเป็นตัว lead แล้วก็มี ค่าเงินบาทที่เป็นตัว lag ตามนะครับ ก็ follow ตามขึ้นไป ตอนนี้ราคา ETH ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด จุดนะครับ ก็ถ้าเป็นค่าเงินบาทก็จะ ค่อยๆ บวกตามขึ้นไปเป็น ห้าหมื่นแปดพัน นะครับพูดถึง ETH นะครับ เดิมทีนั้นก็ คุณลุงโฉลกขออนุญาตเอ่ยนามนะ บอกว่า ถ้าเกิดเล่นคริปโตนี่ ต้องเล่น BTC ตัวเดียวเท่านั้น อย่าไปสนใจตัวอื่นเลย อย่าง ETH ไม่มีมูลค่าไม่มีราคา อย่าไปเล่น ETH เลย แต่ประเด็นก็คือว่าเป็นนักลงทุนเราก็ต้องเล่นตัวไหนที่มันมีมันมีจังหวะให้เราทำกำไรใช่ไหมครับ เพราะนั้นก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้จังหวะของ ETH กำลังจะขึ้นไต่ไป นะครับตามค่า BTC มันก็ อาจจะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปชน BTC ตอนนี้ก็ราคาหมายความว่ามีหลักราคาต่ำกว่า สิบ สิบนะครับสิบจุดนะครับหมายว่าหลักสิบกับหลักหมื่นนะครับเขาก็คาดการณ์ว่า ETH เนี่ย ในวันที่หนึ่งมีนาเนี่ยก็หลังจากที่มีการอัปเดตอัพอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีโอกาสที่จะพุ่งทะยานขึ้นไป น่าจะเป็น ค่อยๆตามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ BTC เพราะฉะนั้น เราก็ฟังคุณลุงโฉลกไว้แต่ว่าหมายความว่าเราก็ลงทุนในส่วนของเรานะครับถ้าคุณลุงโฉลกบอกว่า ETH ไม่มีมูลค่าไร้ราคาอะไรนี้ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าคือช่วงนี้มันยังคงมีชีวิตอยู่เราก็ลงทุนไปกับมันได้นะครับจนกว่ามันจะไม่มีชีวิตนะครับเราก็ค่อยไม่ลงทุนในการลงทุนเราก็ต้องลงทุนตัวที่เราลงทุนได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบนะครับถือ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็กล่าวเตือนเราเอาไว้แต่ว่าในการเตือนนั้นเราก็ต้อง ฟังหูไว้หูนะครับอย่าไปเชื่อใจทั้งหมดนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้หักล้างความคิดของท่านนะครับเพราะว่า ท่านเป็นกูรูผู้รู้นะครับเราก็ต้องเคารพในสิ่งที่ ท่านได้กล่าวเอาไว้นะครับมันก็เป็นความคิดเห็นของท่านเองเราก็มีความคิดเห็นส่วนของตัวของเราเองก็ทุกคนก็ต่างมีความคิดเห็นของกันและกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคารพแล้วก็ฟังเขาเอาไว้นะครับก็เหมือนกับที่ ลุงพยายามจะเรียนให้ท่านทราบว่านี่มันคือความคิดเห็นของลุงนะครับ ส่วนท่านจะฟังหรือจะเชื่อยังไงก็มันเป็นส่วนที่ เราต้องเคารพซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ยังไงเสียก็ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับเพราะว่า ราคาหรือกราฟเนี่ยมันไม่มีใครเป็นเจ้านายที่ยั่งยืนหรือหรือท่านเป็นเจ้ามือก็ตามนะครับ เป็นเจ้ามือในวันนี้อาจจะเป็นอาจจะเป็น อย่างอื่นต่อไปในวันอื่นต่อไปนะครับก็เรียนให้ทุกท่านทราบประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับในความแน่นอนยังคงมีความไม่แน่นอนนะครับ เหมือนกับสูงสุดคืนสู่สามัญเราก็ต้องชั่งใจแล้วก็ การ mindset ของเราให้ดีนะครับก็ถ้าเกิดยังไม่ลงทุนก็รีบมาลงทุนนะครับจะได้ เข้าสู่ยุทธจักรแห่งการลงทุนนะครับก็เรียนให้ท่านทราบด้วยความเคารพนะครับ ยังไงเซเราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ หาช่องทางให้เป็นสไตล์ของตัวเองแล้วก็ลงทุนให้อย่าง มีประสิทธิภาพด้วยการทำกำไรนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ทำกำไรเยอะๆนะครับให้คนไทยร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ ก็ด้วยความปรารถนาดีนะครับก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วมาพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.